Day to you.
อ่าอ่า Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you อธิษฐาน
สาธุขอให้เมียผอมลงผอมลงขอให้เมียผอมลงลูกดกลูกดกสาธุผอมลงลูกดกลูกดกสาธุ ผอมลงเมียลูกดกนะลูกดกเมียสาธุลูกดกเมียผอมลงเมียผอมลงลูกดก
พี่เล็กถ่ายหน้าเค้กหน่อย
เอออ่า
หน้าเค้ก
ลูกดกเมียผอมลงสาธุลูกดกลูกดกสาลงเออเมียดกเมียเออหน้าเค้กสวยว่ะ เออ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 ลูกดกเมียผอมลงนะ
ยิ่งเป่ายิ่ง
เออเออเออสวยสวยสวย เออหน้าเค้กสวย
เป่าไม่ดับแล้วทีอ่ะเอาเข้าไป
เออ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 นี่ก็ครบยี่สิบห้าปีปีนี้แล้วเออ เออ
ปีนอย่าเป่า
ก็ชักว่าวมาตลอดเลยไม่เคยได้จริงๆเลย อันนี้ก็ฝีมือเมียทั้งนั้นนะครับสองคนแล้วลูกก็